สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้าแนวทางของเดือนใหม่เนาะ แนวทางของที่1เดือน7จากกรกฎาคม2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าโอ้สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ถือว่าเป็นวันแรกของเดือนเลยเนาะขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้าเอาก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่1เดือน7จะมาเบิ่งผลของที่30กันก่อนจะเดือน6สำหรับแนวทางนิเคอิวันที่30รอบเช้ากับรอบบ่ายได้เด่นชนจ้า คือซูมหน้าจอบ่ได้ละบัดนี้ สำหรับรอบเช้าจ้า7กับ8รอบบ่ายกับ7กับ8จะสำหรับเลขเด่นของเฮาชนคักชนแหน่ชนใดชนดี สำหรับผลของรอบเช้าจาก982ล่าง03สำหรับบนมา982เข้า เต็มเต็มตัวเน้นตรงๆจ้ารอบเช้าเด่น8ของเฮามาจ้า82มาตรงๆเลยสำหรับ81เข้านี่วีจะรอบเช้า สำหรับรอบบ่าย739ล่าง60จ้าของเฮามี80เข้ามา60เนาะสำหรับ70อยู่รอบเช้าเนาะรอบบ่ายมาล่าง60สำหรับ7ของเฮาก็มาอยู่หลักร้อยเนาะสำหรับรอบบ่ายเนาะจะ73อยู่หลักร้อยหลัก10จ้าโอ้โหศูนย์คักศูนย์แหนมมาได้แค่รอบเช้าเนาะ สำหรับรอบบ่ายถือว่าพลาดไปแต่7มาอยู่หลักร้อยสำหรับแนวทางนี้ของวันที่30จากแนวทางของเฮามารอบเช้าจะ82เต็มๆตัวเน้นตรงๆสำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะนอกจากพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าถ้าสนใจแนวทางของแอดจอยคือรับชมผ่านทาง YouTube ได้อย่างเดียวจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางคือ จอย YouTube จอยพารวย Channel จะฝากด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับแนวทางที่ลงให้ค่อนข้างมีหลากหลายแนวทางแก่หุ้นนิเคอิหุ้นฮักเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยลงให้2สูตรวันที่30จ้า รัฐบาลไทยลงให้แล้วเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเราจะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะถ้ามักถ้าชอบเราจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเราจะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามเนาะ รัฐบาลไทย เพราะว่าลงให้2สูตรสูตรเดิมสูตรหลักสูตรแรกนี่คือลงให้ก่อนจากวันที่30สำหรับสายด่วน6คู่เด่นเจอกันวันที่1เดือน7ตอนเสาร์จ้า ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาจบ ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเอจอยก็ลงแนวทาง รัฐบาลไทยให้จากเมื่อวาน ย้อนหลังเบิ่งได้เลยเนาะ สำหรับนิเคอิมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น1กับ0สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะมื้อนี้ตัวประกบคู่ก็รู้สึกว่า กระจายเด้อจ้ะ 1 3 1 9 1 8 1 7 1 6สำหรับ0นี่มื้อนี้เลขกระจาย0ตัวเก่าอาจสิบ่เอาเนาะเมื่อวานมา06กับ07เนาะ06กับ03เนาะ01 08 07 09 0เอา03ละกันจะสำหรับตัวเก่าสำหรับรอบบ่ายเด่น4กับ3จับคู่4 9 4 8 4 6 4 7 4 0สำหรับ40นี่คือคู่เด่นบ่ายใส่เช้าจ้ะแต่ว่าเช้าใส่บ่ายบ่ได้เนาะสำหรับรอบเช้าได้แค่ตัวเก่า03อย่าถ้ามักถ้าชอบคู่เด่นก็ระวังด้วยละกันเนาะ9 8 9เอามันบ่แม่น9ตัวนี้มัน3ตัวละนี่โอ้ยรอบบ่ายเด่น3กับ4เนาะมาเขียน9ได้จังได๋ล่ะเนี่ยขออนุญาตแก้ไขสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางของเราจ้ะดีนะติดยังอันนี้เนาะดีที่ยังตื่นกระหนกตั้งแต่รอบแรกเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าบ่ตื่นกระหนกถ้าเกิดว่าบ่อันนี้บ่เห็นนี่คือเอาไปเลยได้นี่เด่น9กับเด่นรอบบ่าย4กับ3คือสิมาเขียน4กับ9เนาะก็สิงงกันไปอีกแล้วเนาะต่อจ้า9นี่มี9มี38 38 37 34 36 39เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นก่อนจ้ารอให้หมึกแห้งก่อนเนาะค่อยเขียนใหม่สำหรับตัวเน้นเด่น3เน้น34รอบบ่ายสำหรับเด่น4เน้น48 46 01รอบเช้า08 16 13ตามต่อจากสำหรับรอบบ่ายเด่น3นี่คือคู่แรก38 38เนาะตามด้วย37โอ้โหบ่สัตว์เลยเนาะ สำหรับรอบบ่ายเด่น3ดู3ของเฮาคู่แรกที่ว่าเขียนผิดนี่คือเป็น38กับ37เนาะ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC รับชมคลิปแบบบ่ต้องรูดนี่คือ สิอธิบายในการ สิเข้าใจในการอธิบายอยู่เนาะสำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ของเฮาก็ตามนี้เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มเต็มเช้าบ่ายเลยละกันเนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า